ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกท่านลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวอุปถัมภ์สานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 45 ส่งต่อความอบอุ่นต้อนรับเยาวชนชายแดนใต้ด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพค่ะ นายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกรองผู้อำนวยการความมั่นคงภายในจังหวัดนครนายกฝ่ายทหารหัวหน้าส่วนราชการและคณะร่วมลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวอุปถัมภ์ที่เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 45 ณ พื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก โดยโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 45 จังหวัดนครนายกได้ให้การต้อนรับเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 30 คนซึ่งพักอาศัยอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ทั้งสิ้น 15 ครอบครัวระหว่างวันที่ 6 ถึง 21 ตุลาคม 2568 โดยจะมีการจัดกิจกรรมในหลากหลายด้านนะคะเพื่อที่จะได้เป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนนั้นได้มาเรียนรู้มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสร้างประสบการณ์ชีวิตนอกพื้นที่ของตนเองค่ะ โดยสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นตลอดระยะเวลาในการเข้าร่วมโครงการนะคะก็อย่างเช่นการเยี่ยมชมสถาบันนิวเคลียร์แห่งชาติและศูนย์ฉายรังสีอัญมณีกิจกรรมทัศนศึกษาณโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สนุกกับกิจกรรม adventure นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมณเมืองโบราณดงละครตลอดจนสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติท่ามกลางสายน้ำที่เขื่อนขุนด่านปราการชนเยี่ยมชมศูนย์ภูมิรักธรรมชาติและร่วมกิจกรรมผจญภัยไฮไลท์ของจังหวัดนครนายกนะคะนั่นก็คือการขับรถ ATV และการล่องแก่งค่ะโดยจะเป็นการช่วยสร้างประสบการณ์ดีๆนะคะบันทึกเอาไว้ให้เป็นความทรงจำที่สวยงามร่วมกันค่ะ